ผิดนัดชำระหนี้กี่งวดกี่ครั้งถึงจะฟ้องได้ คำตอบง่ายๆตั้งแต่ครั้งแรกครับฟ้องได้เลยจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่ะไม่อยากที่จะทวงหนี้ไม่อยากที่จะฟ้องการฟ้องเป็นเรื่องใหญ่ครั้งแรก เลยหาเหตุผลที่จะไม่ฟ้องนั่นคือสาเหตุที่จะทำให้ท่านไม่ได้เงินพอเกิดหนี้ค้างชำระแล้วนะครับพอเกิดปั๊บสิ่งที่ท่านจะต้องคิดก่อนเลยว่าหนี้เสียหรือหนี้สูญหรือจะมีโอกาสได้คืนไหมเพราะอะไรจะได้คืนไหมเพราะอะไรทุกคนจะคิดอย่างเดียวเลยทวงเป็นวิธีเดี๋ยวก็จ่ายเดี๋ยวก็จ่ายเพราะทุกคนกำลังหนีการไปฟ้องท่านลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ พอผิดนัดปุ๊บจะฟ้องไม่ฟ้อง อ่าเอาประเด็นฟ้องขึ้นมาก่อนเลยแล้วค่อยหาเหตุผลที่จะไม่ฟ้อง เหตุผลที่จะไม่ฟ้องแปลว่า ผ่อนจะได้เงินแน่ๆจะจ่ายแน่ๆหลักฐานอะไร เหตุผลอะไรที่น่าเชื่อถือได้ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขฟ้องเลยครับ ถ้าไม่งั้นแล้วโอกาสหนี้เสียท่านเยอะมากถ้าท่านคิดว่าต้องผิดนัดกี่ครั้งแล้วถึงจะฟ้องได้แสดงว่าท่านไม่อยากที่จะฟ้องเป็นจุดเริ่มต้น